สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่ติดตามช่อง BA Farm ฟาร์มบ้านอ้ายของลุงเหวงที่รักทุกท่านนะครับ ในคลิปวันนี้ลุงเหวงอยากจะนำเสนอในเรื่องของการปลูกต้นไม้แนวกันลม หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าวินเบรกนะครับ ความจริงแล้วเนี่ยลุงเหวงก็ไม่ทราบมาก่อนนะครับ ว่าการปลูกแบบที่ลุงเหวงทำเนี่ย เป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์ ตามลักษณะคล้ายๆของงานวิชาการเลย ว่างั้นเถอะ เมื่อวานนี้มีคณะ FC นะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชม แล้วก็แนะนำกิจกรรมให้แก่ลุงเหวงนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ถ้ามาชมคือมาชื่นชมผม ส่วนใหญ่ผมก็รับไว้ แต่สิ่งที่ผมต้องการก็คือคำแนะนำมากกว่านะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะทำการเกษตรและให้เกิดประโยชน์นอกจากตัวเราแล้วเนี่ยให้เกิดประโยชน์ต่อเพื่อนๆ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ ว่าสามารถนำไปใช้ได้ เอาละครับ เรามาพูดถึงเรื่องวินเบรกแนวกันลม เพื่อนๆคงพอจำได้นะครับ ลุงเหวงเคยอวดอยู่ตลอด <laughs> ว่าลุงเหวงอ่ะปลูกยูคาลิปตัสตามแนวรั้วนะครับ ด้านนอกอ่ะ อาจารย์สารลองส่องดูจะเห็นนะครับ นั่นนะครับ ตามด้านนอก ถามว่าปลูกมากี่ปี ลุงเหวงปลูกตอนนี้น่าจะตีซะ 3 ปีกว่าๆ เกือบ 4 ปีก็แล้วกันนะครับ ตอนนั้นนะครับ ได้ขุดร่องน้ำแล้วก็ปรับปรุงพื้นที่ไว้บางส่วน แล้วเราก็เห็นว่าแนวรั้วของเราเนี่ยควรจะเป็นลักษณะที่เป็นเอกเทศที่ส่วนตัวนะครับ ที่ส่วนบุคคล แต่ไม่ได้ลงทุนทำรั้วแบบรั้วกำแพง ก็เลยใช้ลงทุนโดยการปลูกต้นยูคาลิปตัสนะครับ ก็ได้ประโยชน์นะครับ ได้ประโยชน์ หนึ่งเป็นแนวรั้วจริงๆ สองได้ไม้มาเผาถ่าน ผมโยงกลับมาอีกนิดหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้ที่มี FC เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ มี FC ท่านหนึ่งเคยทำงานอยู่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม เป็นข้าราชการนะครับ เป็นข้าราชการระดับ ถือว่าเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เพราะว่าเป็นระดับผู้บริหารมานะครับ ท่านก็มาเห็นแนวรั้วของผมเนี่ย ท่านบอก โอ้ ปลูกต้นไม้เป็นแนวกันลมเลยเนาะ วินเบรกเลยเนาะ ท่านบอกนี่ ผมก็ประทับใจคำนั้น ก็เลยไปเสิร์ชหาต่างๆ ท่านก็บอกว่า นี่นะ ถ้าลุงเหวงไม่ปลูกแบบนั้นเนี่ย ใบกล้วยจะไม่เห็นสวยๆแบบนี้นะครับ เป็นเพราะว่าลมจะมากระแทกใบกล้วยเราขาดหมด ท่านก็บอกอย่างนี้นะครับ หน้านี้เป็นหน้าหนาว หน้าหนาวก็จะมีลมเนาะ ภาคอีสานลมแรงนะครับ โดยเฉพาะอยู่ทุ่งนาแบบลุงเหวงเนี่ยนะครับ รอบๆ เป็นทุ่งนาไปหมด เพราะฉะนั้นต้นไม้กันลมเนี่ยมีประโยชน์ ถ้าเราไม่มีต้นไม้กันลม ใบกล้วยของเราก็จะขาดนะครับ ขาด พอขาดแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับ จะเอาไปขายก็ไม่ได้ แต่เราทำอย่างนี้ไว้ เราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้ประโยชน์ หรือจะทำเป็นสินค้าก็ได้ ข้อที่ 1 แล้วนะครับ ลุงเหวงไปเสิร์ชมาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า <coughs> อาจารย์สารลองส่องลงมา นี่ครับ วินเบรกนี่นะครับ ก่อให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของรักษาความชุ่มชื้นในดินเราด้วย เพราะว่ามีกระแสลมมาเนี่ย ลมก็จะพัดเอาเหมือนลักษณะความแห้งแล้งนี่มาด้วย มันก็จะทำให้น้ำที่เราใส่ต้นไม้ไปนี่ แห้งเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ประโยชน์ที่ 2 คือรักษาความชุ่มชื้น และอีกประโยชน์ตัวหนึ่งนะครับ <coughs> ที่เราอาจจะไม่ได้สังเกต ก็คือถ้าลมพัดเนี่ยนะครับ พวกฝุ่นอะไรต่างๆ คือหน้าดินเนี่ยก็จะปลิวไปด้วย ซึ่งหน้าดินนี่อาจจะมีจุลินทรีย์ มีซากพืชซากสัตว์ มีฮิวมัสนะครับ ที่เป็นอาหารของพืชของเราปลิวไปด้วย เพราะฉะนั้นเห็นแล้วนี่ แนวกันลมหรือวินเบรกเนี่ยครับ ประโยชน์อยู่อย่างน้อยที่สุดสามด้านนะครับ อย่างที่ลุงเหวงได้เล่าให้ฟัง ก็เมื่อวานนี้ก็ถือว่า FC มาเยี่ยมชม ก็ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อลุงเหวง ลุงเหวงก็ดีใจนะครับ ภาคภูมิใจว่า เออ เราทำเลย เราทำแบบเราไม่ได้ตั้งใจ แต่สามารถเกิดประโยชน์ นอกจากตัวสวนของเราเอง ตัวฟาร์มของเราแล้วนี่ ยังเกิดประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ สำหรับแนวกันลมวินเบรก คือแนวของยูคาลิปตัส ลุงเหวงเอาไว้หัวคลิปท้ายคลิป สักนิดหนึ่งให้เพื่อนๆ ได้ดูนะครับ เพื่อนๆ จะได้เห็นภาพของจริง ครับ ในคลิปนี้ก็คงจะฝากเรื่องไว้เท่านี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆ เห็นว่าดีมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ลุงเหวงจะได้มีกำลังใจในการทำงาน ทำคลิปดีๆ มาฝากพวกเราอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ